สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกภาษีค่ะแล้ววันนี้นะคะอาจารย์อมรศักดิ์ พงศ์พศุตม์และดิฉันพิมนาราโคสะวิรวัฒน์ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะมาสู่งาน OTOP Midyear 2012 สู่ประชาคมอาเซียนนั่นเองต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้อาจารย์มาถึงที่นี่มีแรงบันดาลใจมีความน่าสนใจยังไงบ้างอะคะ
ครับงานนี้เขานำสินค้าสุดยอดจาก 70 กว่าจังหวัดของประเทศไทย
ค่ะ
คัดสรรมาเป็นสินค้าที่หลากหลายแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
โอ
ทุกบูธมีข้องดีๆทั้งนั้นครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะที่แต่ละจังหวัดก็จะมีของดีๆมาอาจารย์พูดแบบนี้แปลว่าอาจารย์มีสินค้าในใจแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆทุกจังหวัดมันเป็นดวงใจหมดนะคือมีดีๆเด่นๆนะฮะแต่ว่าเราคงจะพาไปดูสัก2รายการครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ รายการแรกเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นด้านอาหารนะครับเป็นขนม
อืม
นะร้านขนมแม่เอ่ย
ค่ะ
นะนี่อร่อยทีเดียวส่งออกทั่วอาเซียน10จังหวัด10ประเทศ
โอ้โฮ10 ประเทศเลยทีเดียว
นะครับ ครับ
ถ้ายังไงอาจารย์ไปถึงแล้วอาจารย์ช่วยนำมาฝากบ้างนะคะ
ครับอร่อยทีเดียวน้องนิ้งลองทานดู
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะได้ค่ะแล้วอีกหนึ่งสินค้าล่ะคะเป็นอะไรเอ่ย
ครับ อีกหนึ่งเดียวนี่เป็นใบไม้มงคลสีทองเคยได้ยินไหม
อืมเหมือนจะเคยได้ยินค่ะ
ครับหนึ่งเดียวในโลกแห่งเทือกเขาบูโด
หนึ่งเดียวในโลกและอยู่ที่ประเทศไทยด้วย
อันนี้สวยมากสวยงามทีเดียว อยู่ที่ประเทศไทยนะฮะและไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครนะกำเนิดที่เทือกเขาบูโดที่นราธิวาสแห่งเดียวเท่านั้น
โอ้โฮ โอ้โฮแค่อาจารย์เกริ่นมาเท่านี้นะคะก็น่าสนใจมากๆแล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงต้องขอให้อาจารย์นะคะพาไปชมกันถึงที่เลยค่ะว่ากับร้านขนมแล้วก็ไม้มงคลจะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับผมอยู่กับคุณดีสอนที่ร้านขนมแม่เอ่ยซึ่งเป็น OTOP 5 ดาวอันหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ครับ
ทำไมถึงชื่อขนมแม่เอ่ยครับ
ความเป็นแม่เอ่ยเนี่ยเราตั้งชื่อในเชิงธุรกิจเนี่ยมันมีอรรถรสในเรื่องของการเรียก
ครับ
การฟัง
ครับ
การพูด การจำในการสร้างแบรนด์
อืม
บางครั้งลูกค้านึกว่าผมทำธุรกิจมาตั้งแต่โบราณโบราณเปล่าเลย
อืม
ผมก่อตั้งธุรกิจขนมเปี๊ยะมาตั้งแต่ปี 46 ปัจจุบันนี้ขนมแม่เอ่ย ได้ก้าวไกลนะฮะตลอดระยะเวลา
ครับ
10 ปีที่ผ่านมานี่ ถึงขั้นส่งออกไปทาง ต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศครับผม
ประเทศอะไรบ้างเนี่ยที่ไป
ในอินโดจีน
ครับ
นะฮะทั้งหมด
อืม
พม่า แล้วก็จีน ยุโรปอเมริกา นิวซีแลนด์
ครับ
ออสเตรเลีย แล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
ทั้งฝรั่งทั้ง อะไรล่ะเป็นพวกอิสลามทั้งคนจีน
ครับผม ครับ
แล้วขนมจะเซิร์ฟรสนิยมเขาได้เหรอครับ
ผมว่ารสนิยมเนี่ยนะฮะถ้าเป็นลูกกลมๆอย่างขนมแม่เอ๋ยขายอยู่เนี่ยลูกกลมๆ
ครับครับ ครับ
เป็นไส้ถั่วไข่อบควันเทียนคนไทยซื้อมากที่สุดอยู่แล้ว
โอ้
นะอันที่สองเนี่ยเราจะมีขนมที่แตกต่างจาก
ครับ
คนทั้งโลกก็คือว่าเรามีขนมเปี๊ยะตัวการ์ตูน
เป็นการ์ตูน
เป็นตัวการ์ตูนข้างในเป็นไส้ชาเขียวเป็นไส้ถั่วแดงสตรอเบอรี่ลำไยลิ้นจี่มะตูมมะม่วงอุ้ย
โอ้
อย่าว่าอย่างนั้นเลยฮะ
การ์ตูนไทยหรือการ์ตูนญี่ปุ่นหรือไอ้มดแดงหรืออะไร
ช้าง ผมว่าการ์ตูนคำนี้เนี่ยนะ
ครับ
อย่างเช่นลักษณะของตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยจานดูเป็นอะไรครับกระต่าย
ครับ กระต่าย
เด็ก3 ขวบบอกโปเกมอน
โอ้
เห็นไหมมันขายได้ด้วยตัวมันเองอะนะฮะสินค้าที่เราคิดและออกแบบนะฮะ
แสดงตัวการ์ตูนก็ international
ใช่ครับผม
ขนมก็ international ทุกคน
ครับผมฮะ ทุกคนทานได้ฮะเมื่อสักครู่มีผู้ประกอบการที่จะนำไปขายใน
ทานได้ทุกเชื้อชาติ ครับ
อเมริกาเขาก็บอกรูปแบบมา
อ่า ครับ
ดังนั้นเขาถามเราว่าเป็น OEM ไหมเป็นครับผม
เป็นมิกกี้เมาส์ไหม
ได้ถ้าถูกกฎหมายถ้าเขามีลิขสิทธิ์เราทำให้
ได้หมด เมื่อกี้คุณดิศรพูดคำกับผมว่า pie and เปียะเปีย and pie
จริงๆเปียแอนพายฮะ
เปีย and pie
เราใช้การผลิตเนี่ยการผสมผสานระหว่างความเป็นเอเชียกับฝรั่งมารวมกัน
ครับ อ๋อครับ
ความเป็นธัญพืชเนี่ยเป็นเอเชีย
อืม
ส่วนพายเนี่ยของฝรั่งจะเป็นสี brown international ของมันเนี่ยจะเป็นสี brown แต่ของเราทำยังไงให้พายของเราคงความเป็นเอเชีย
อืม
ก็เลยเรียกเปีย แอนพาย
อ๋อ ครับส่งออกนี่มีปัญหาพวก NTB Non Tariff Barrier ไหมอย่างผลไม้เนี่ยบางทีเขา ตรวจบ่อยช้า
ครับครับ
นะฮะของคุณดิศรมีปัญหาตรงนี้ไหม
ผม ว่าสินค้าที่กักกันในหน้าที่นี้
ครับ ครับ
ของผมยังไม่ได้ถึงขนาดที่เป็นสินค้าแบบ ระดับชาติ
ครับ
ผลไม้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำเงินรายได้ให้กับประเทศเหมือนกัน
อืม ครับ
ดังนั้นผมคงยังไม่มีปัญหาส่วนนี้เป็นปัญหา
เปิด AEC ในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ย จาก60ล้านกลายเป็น600ล้านนะแต่ความจริงคุณดิศรก็ส่งออกบ้างแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะเตรียมการในแง่รองรับยังไงเกิดออเดอร์ถล่มทลายมาอย่างนี้
มีมากเท่าไหร่ต้องการมากเท่าไหร่ผมไม่กลัวนะฮะกลัวจะไม่มีคนซื้อ
ครับ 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 อืม
ปัญหาของเราก็คือปัญหาในเรื่องของความเข้าใจ
ครับ
ผมเพิ่งไปเปิดตลาดลาวเขมรเวียดนามพม่าจีนแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ไปเนี่ยนะฮะ โดยมากแล้วเราเข้าใจว่าการไปเปิดตลาดในครั้งนั้น จะไม่มีภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ฟรีทั้งทีเดียว
อืม
เราก็ยังมีเรื่องของภาษีเข้ามาอยู่
ครับ
ดังนั้น ผมว่าบางครั้งอาหารมันเหมือนกับการขายวัฒนธรรม
อืม
มันไม่ใช่เพียงขายแค่อาหารนะฮะ
ครับ
ดังนั้นการขายวัฒนธรรมเนี่ยในแต่ละชนชาติที่จะมาเข้าใจเราเนี่ยเข้าใจลึกซึ้งขนาดไหน
ครับ อืม
ผมว่าธุรกิจเนี่ย ถ้าเปิดกันทั้งหมด ไม่มีปัญหาเลยระหว่างชนชาติใดก็แล้วแต่นอกเสียจากว่าชนชาตินั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ
ครับ
ศาสนา
ครับ
ว่าเขาเป็นอิสลามสามารถทานได้หรือไม่ตรงนี้ท่าน
แต่ขนมนี่มันโอเคนะ ขนมมันไม่ใช่พวกอาหารหนัก
ก็เป็นกฎหนึ่งที่สามารถกีดกันการค้าได้
ใช่ไหม อ๋อ
ว่าส่วนผสมคืออะไรอะไรต่างๆตรงส่วนนั้นเท่านั้นเอง
เออ แต่สูตรผสมเราก็ไม่มีพวกไอ้พวกเนื้อ
ไม่มีเนื้อแต่ยังไงก็ต้อง declare ในความเป็นฮาลาลออกมา
อ๋อครับ
ต้องมีเครื่องหมายของศาสนา
คู่แข่งคู่แข่ง
คู่แข่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นขนมเปี๊ยะลูกกลมๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะ คู่แข่งในประเทศไทยก็โอ้โห อย่าเรียกว่าเยอะเลยโคตรเยอะเลยเพราะว่าเห็นผู้ใดประสบความสำเร็จหนึ่ง
อืม ครับ
ก็อยากจะประสบความสำเร็จในวิถีนั้น
ครับ ครับ
แต่ในความชำนาญนะอาจจะไม่มีเอายกตัวอย่างเช่น
ครับ
ผมเป็นเจ้าแรกที่ผลิตขนมเปี๊ยะ
อืม
ไส้ช็อกโกแลต
ครับ
มีอีกเจ้าหนึ่งไม่นานต่อมาเขาก็ผลิต ขนมเปี๊ยะไส้ช็อกโกแลตชิพ
ครับ
เห็นไหมฮะเขาเติมคำว่าชิปเท่านั้นเอง
ครับ อืม
เราก็เป็นผู้นำแล้ว
ครับ
นะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่า ขึ้นกับรสชาติที่คุ้นเคย
อยากให้รัฐบาลช่วยอะไรบ้าง
โอ้ ในภาครัฐจริงๆแล้วนี่ความต้องการมีมากจริงๆ
ครับ
ผมว่าในการออกบูธครั้งนี้เนี่ยข้อแรกเลยนะฮะ
ครับ
ถ้ายังอยากจะแบ่งสรรกันขอบูธใหญ่ขึ้นได้ไหมเป็น
ครับ
4x4 เมตรอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่แบบว่าอยู่กันอย่างแออัด
นี่เล็กไป
เราทำธุรกิจนะฮะเราไม่ใช่ทำแบบ อะไรก็ได้ที่จะมารวมกัน
ครับ
อันที่สองในการส่งเสริมจริงๆเนี่ยอยากจะให้ส่งเสริมว่า5ดาวจากปีไหนกับ5ดาวในปีนี้หรือจะเป็นพรีเมียมระดับไหนก็แล้วแต่อย่ามาปนกันเลยเพราะว่าที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเขาบอกเนี่ยฉันไปอยู่กับคนนู้นแล้วฉันเป็น5ดาวฉันมีประโยชน์อะไรในเมื่อ
ครับ ครับ
ฉันก็อยู่กับคนอื่นเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นจัดสรรพื้นที่และบริหารกันจริงๆแบบญี่ปุ่นทำเลยว่าคุณมีศักยภาพคุณต้องอยู่ตรงนี้
ครับ
คุณไม่มีศักยภาพคุณต้องอยู่ตรงนี้ฉะนั้นในภาครัฐจะส่งเสริมอย่างไรเอาให้เต็มที่เลย
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการขายต่างประเทศ
ครับ
นะฮะอย่าเป็นกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
ครับ
ผมว่ากระทรวงวัฒนธรรมก็สามารถที่จะนำ culture วัฒนธรรมของเราไปขายได้เราไม่ได้ขายเฉพาะส้มตำปลาร้านะฮะ
ครับ
วัฒนธรรมไทยเนี่ยในการรำการไหว้
อืม
หลายหลายอย่างศิลปะของเราอย่าขายแต่อาหารฮะ
ครับ ครับ
มัน จงขายความเป็นไทยทั้งแผ่นดินดีกว่า
ครับ
นะฮะอยากให้สนับสนุนทุกคนเลย
ครับ
นะฮะ
ดูจากโงเ่เฮงคุณดิศรดูจากขนมแล้วผมว่าคุณไปโรจน์ครับขอให้โชคดีนะครับประสบความสำเร็จครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ คำอวยพรขอบคุณครับ
ผมอยู่กับคุณศิลาร้าน Discovery Home
สวัสดี
สินค้าคือใบไม้มงคลสีทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณศิลาครับ
สวัสดีค่ะ
ใบไม้มงคลสีทองเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เป็นความงามตามธรรมชาติที่มีหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นจุดเดียวที่ค้นพบในประเทศไทยอยู่ที่เทือกเขาบูโด
อ๋อ
ใบไม้สีทองนี้ชื่อตามภาษาท้องถิ่นก็คือย่านดาโอะ
ครับ
เป็นชื่อที่ ถือว่าเป็นความงามตามธรรมชาติที่ เป็นพันไม้ที่หายากที่สุดค่ะ
ครับ
ในชนิดหนึ่งของโลก ความมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งก็คือเขาสามารถจะเปลี่ยนสี
ครับ
จากใบเขียวใบเดียวเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ถึง3สี ก็คือถ้าในช่วงของต้นปีนะคะเขาจะเปลี่ยนจาก
อ๋อ
เป็นส่วนของยอดก็คือสีชมพู
สีชมพู
สีชมพูก็คือเหมือนกับเปรียบได้กับเป็นสีนาคแล้วก็สีที่สองนี่ก็คือสีทอง
อืม สีทอง
สีทองนี้ก็คือเป็นสีที่เกิดในช่วงฤดูร้อน
อืม
และก็ในช่วงของปลายปีก็จะเป็นสีเงินค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้คือภาพที่อยากจะให้
อ๋อ เป็นสามสีใช่ไหมครับอ๋อครับเป็นไม้มงคลเลยนะเนี่ย
ชมค่ะ ค่ะ ถือเป็นไม้มงคลเพราะว่าเขาต้องตามลักษณะไม้มงคลก็คือเหมือนกับมี
ครับ
ถ้าเปรียบก็คือนาคทองและก็เงิน
อ๋อ
ซึ่งเกิดขึ้นตามฤดูกาลของเขาเลยค่ะโดยที่ว่าเป็นธรรมชาติจริงๆที่มีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวของเขาเอง
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
และสินค้าเราก็มาทำเป็นพวก
ที่ค้นพบ ใช่ค่ะ เป็น OTOP ค่ะตอนนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ครับ
OTOP ระดับ5 ดาวของจังหวัดนราธิวาสเลยค่ะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดนราธิวาส
แพงไหมครับอันหนึ่งเนี่ย
เป
ยัง
็นขนาดราคานี่จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ลักษณะของ
ครับ อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทค่ะ
1,500 บาทและอย่างใหญ่นี่แหละครับ
แล้วก็อย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทค่ะ 4,000 กว่าบาท
4,000 บาท แล้วเวลาขายเนี่ยเราเปิดร้านขายหรือว่าผ่านขายผ่านห้างหรือยังไงครับ
ช่องทางของการขายของเรามีหลายทางนะคะ
ครับครับครับ
ณตอนนี้ก็คือการออก รถโชว์บ้างนิดหน่อยแล้วก็มีการออกแสดงตาม
ครับ
ประเทศต่างๆที่เป็นในช่วงในเครือข่ายของอาเซียนมาเลเซียสิงคโปร์ค่ะ
ประเทศอะไรบ้างครับที่ไป อ๋อรอบอาเซียนเนี่ยนะฮะอ๋อครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ในตอนนี้เราก็เปิดเว็บไซต์แล้วก็มีการเพิ่มช่องขายทางออนไลน์
ครับครับแล้วช่องไหน
ทางทีวี
ทำยอดขายเยอะ
รู้สึกจะเป็นทางเว็บไซต์ค่ะเพราะว่าทางร้านได้ทำเว็บไซต์ไว้เรียบร้อยแล้ว
เว็บไซต์ อืม แสดงมาจากทั่วโลกเลยมาจากโน่นจากนี่ไปหมดสินค้าพวกนี้เนี่ยเราคู่แข่งขันเยอะไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ แทบจะไม่มีคู่แข่งขัน
ครับ
การแข่งขันก็คืออยู่ในระหว่างของกลุ่มของเราที่เกี่ยวกับการ จัดรูปแบบของ
อืม
สินค้า
ครับ
การทำสีหรือว่าการทำกรอบที่น่าดูขึ้นค่ะ
ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ <chuckles> ค่ะเพราะว่า
ขายดีนะฮะ แพงๆอย่างนี้นะฮะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ว่าเราไม่สามารถที่จะหาซื้อในท้องตลาดได้
ครับนี่เราไม่ได้มีการทำสีอะไรเลยใช่ไหมนี่ธรรมชาติแท้ๆเลย
เป็น มีจุดเดียว ไม่ค่ะเป็นธรรมชาติจริงๆเป็นความมหัศจรรย์ตามธรรมชาติจริงๆค่ะ
ครับ แล้วถ้าลูกค้าอยากจะซื้อนี่นอกจากเว็บไซต์เนี่ยจะไปเจอ
ก็คือเราตอนนี้เรากำลังจะเพิ่ม การขายที่เป็นจุดต่างๆให้เกิดความสะดวกกับลูกค้าแล้วก็ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่าการจัดส่งทางแท็กซี่หรือว่าเป็นการจัดส่งของเราเอง
ครับ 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 Delivery
Delivery ค่ะ
อืม
ในรอบของกรุงเทพ
แล้วถ้าเกิดเปิ
และก็ปริมณฑล
ดเสรีอาเซียนใน AEC ในอีก3 ปีข้างหน้าเนี่ยเกิดขายดีมากมายเนี่ยกำลังการผลิตเรา
ค่ะ กำลังการเรามีทีมงานค่ะมีทีมงานที่เป็นการทำงานที่แบ่งแผนกของการจัดเก็บการจัดส่งหรือว่าการจัดการในเรื่องตลาดการตลาดอะไรเรามีพร้อม
ครับ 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 maximum capacity เรา หมายถึงจำนวนชิ้นถ้าจะผลิตได้สมมุติถ้าเพิ่มอย่างออเดอร์มาถล่มทลายวันหนึ่งสัก
จำนวนชิ้นก็ สามารถค่ะ ค่ะ
1,000 ชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เราก็จะอาจจะขอเวลากับลูกค้าใน1เดือนเราสามารถจะผลิตได้ประมาณ500ชิ้นนะคะ
อยากให้รัฐบาลช่วยอะไรบ้าง
อยากให้ช่วยในเรื่องของการ จัดการเกี่ยวกับรูปแบบของผลิตภัณฑ์เพื่อก้าวไปสู่สากล
ครับ ไม่ถึงช่วยเราในแง่ดีไซน์ออกแบบประมาณนั้นแหละเหรอฮะ
เพื่อรองรับ ดีไซน์ใช่อยากให้มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วไม้พวกนี้นี่ถ้าเราเอามาปลูกกรุงเทพนี่คิดว่ามันจะเป็น
ถ้าในอนาคต โอ้เขาจะไม่สวยงามเท่ากับที่จุดที่เขาค้นพบจริงๆค่ะเพราะว่าด้วยอากาศด้วยแร่ธาตุด้วยสภาพแวดล้อมที่นั่นคือสวยที่สุดค่ะ
สามสี เหรอครับ ครับ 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 ถ้าต่ำกว่าทุกภูเขาบูโดทำเลเดียวกันก็ไม่สวยอย่างนี้
ก็น่าจะไม่สวยแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วมันเป็นป่าสงวนหรือเป็นอะไรเราไปเก็บ
เป็นเขตป่าสงวนแล้วก็ต้องได้รับอนุญาตจากจังหวัด
อ๋อ แต่เราขอสัมปทานค้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ถึงกับสัมปทานแต่เป็นการช่วยเหลือของทางจังหวัดเพื่อเผยแพร่
ครับ ครับ
สิ่งที่ดีๆจนกลายมาเป็น OTOP ระดับ5ดาวของนราธิวาสใช่ค่ะ
ครับ ครับ สินค้านี้มีเฉพาะร้านเราร้านเดียว
มีเป็นกลุ่มอะค่ะเป็นกลุ่มการทำงานที่เป็นกลุ่มแต่เหมือนกับว่ามีความหลากหลายในเรื่องรูปแบบในเรื่องของการจัดการขายอะไรอย่างเงี้ยการตลาดก็ต่างกัน
เป็นกลุ่ม อ๋อครับ ครับ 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 ผมมายืนใกล้ยังรู้สึก
ถึงความสวยงาม
ถึงรังสีของความสวยงามแล้วก็ความมงคลนะ
ใช่ค่ะ ใช่ๆถูกค่ะถูกค่ะ
แล้วก็ดูราศีของท่านเนี่ยผมก็คิดว่า
อืม <chuckles> ขอบคุณค่ะ
โอกาสที่สินค้าตัวนี้จะก้าวไปสู่สากลแล้วก็ทำยอดขายได้สูง
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ทำชื่อเสียงให้ประเทศ
ใช่ค่ะ
มีค่อนข้างสูงทีเดียวแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณมากเลย ค่ะขอบคุณมากนะคะ
โชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ <chuckles>
และนี่ก็เป็นช่วงที่ 3 นะคะ กับเคล็ดไม่ลับกับหมอภาษีนั่นเองค่ะ โอ้อาจารย์คะที่อาจารย์พาไปชมนะคะ ทั้งร้านขนมแม่เอย
ครับ
แล้วก็เป็นร้านไม้มงคลสีทองใช่ไหมคะเรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะแต่หนูมีคำถามอยู่ที่ว่าร้าน
ครับ
OTOP ระดับนี้อะค่ะระดับที่เป็นสินค้ายอดนิยมแบบนี้เนี่ยถ้าเขาจะก้าวจากขายในประเทศไทยไปสู่ต่างประเทศได้เนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างอะคะ
จริงๆแล้วต้องพูดว่า OTOP เล็กๆพวกนี้นะเหมือนแมลงเม่านะน้องนุกนิกลองนึกดูคือบินเข้ากองไฟก็
ค่ะ อืม
จะยากถ้าขาดแรงสนับสนุนผมยังทิ้งน้ำหนักไปที่รัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
นะรัฐบาลเองเนี่ยน่าจะเป็น แกนหลักในการขับเคลื่อน OTOP ไทยเหล่านี้ให้ก้าวสู่สากลได้อย่างแข็งแรง ในแง่ของการรวมศูนย์นะอย่างเมื่อกี้น้องนุกนิกพูดเรื่องคำว่า OTOP ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
OTOP เนี่ยจริงๆมันก็เป็นแบรนด์นะ One Tambon One Product นะย่อมาสวยทีเดียวย่อมาเป็นคำว่า
ใช่ ค่ะ
OTOP นะครับ
ค่ะ
ดูดีทีนี้ OTOP เนี่ยถ้าเราสร้างเป็นแบรนด์ ขึ้นมาแล้วก็เอาเป็นร่มใหญ่แล้วก็เอาพวก SME พวกแบรนด์ทั้งหลายเข้าไปอยู่ในนี้ก็ขับไปด้วยกันนะครับ
เป็นการรวมกลุ่มกัน
ครับ
ให้เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็จะออกไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าออกไปแบบนี้แล้วค่ะอาจารย์ภาระทางด้านแบบภาษีหรือค่าใช้จ่ายเขาจะมีมากขึ้นไหมคะ
นะพอพูดภาษีก็สะดุ้งกันหมดเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เรื่องของภาษีเนี่ยต้องยอมรับว่ารายเล็กๆพวกนี้มีปัญหามานานแล้วปัญหาทั้งสองฝั่งเลยนะ
อืม ค่ะ
สรรพากรเองก็เก็บภาษีพวกนี้ยากเหมือนกองทัพมด นะฮะคือเดี๋ยวปู่เดี๋ยวหายเดี๋ยวผุดผุดโผล่โผล่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
คือ ตัวธุรกิจเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ นะว่าภาษีเนี่ย วิธีชำระเป็นยังไงกฎหมายเป็นยังไงทีนี้ประกอบกับตัวกฎหมายของเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
อืมค่ะ
มีความซับซ้อนนะครับต้องยอมรับว่าซับซ้อนเพราะประมวลรัษฎากรท่านน้องนุ่งนี่เคยเห็นหนาทีเดียวพันกว่าหน้า
ใช่ๆหนามาก
นะครับ ยากที่รายขนาดเล็กๆพวกนี้
ค่ะ
จะมีความเข้าใจและปฏิบัติได้ถูกต้องผมว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วแบบนี้อาจารย์มีวิธีประหยัดไหมคะ
ก็คงแนะนำเขาได้นะแต่ต้องไปดูตรงปัญหาก่อนปัญหาเรื่องรายจ่ายนะรายจ่ายส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยมีบิลไม่ค่อยมีเอกสาร
อ๋อนั่นก็คือ
นะฮะ ไม่มีเอกสารครับ
ต้องเก็บบิลก่อนใช่ไหมคะอาจารย์แบบนี้
ครับ คือเรื่องเอกสารพวกนี้เนี่ย จะถามว่าเก็บบิลถ้าเก็บได้ก็ดีทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้น้องนุ้นนี่คือว่าตัว
ค่ะ
เอกสารเนี่ยเวลาเข้าไปซื้อด้านตั้งแต่อินพุตก่อนนะด้านการเข้าด้านขาเข้าเนี่ย
อืม ค่ะ
เวลาไปซื้อของก็ไม่ได้ใบสำคัญมานะประกอบกับตัวเองก็ไม่ได้ทำบัญชี
อ๋อ ค่ะ
นะทำบัญชีไม่เป็นคือส่วนใหญ่มุ่ง marketing มากกว่าทางด้านหลังบ้านนะฮะเอกสารก็ขาดทีนี้ในกฎหมายเราเนี่ยในตัวเรื่องของเอกสารเนี่ยถ้าเรา
อาใช่ค่ะ
ทำธุรกิจเป็นบุคคลธรรมดา
อืมค่ะ
นะฮะบุคคลธรรมดาเนี่ยกฎหมายเขาให้เราเลือกหักรายจ่ายได้นะเลือกหักเหมา กับหักรายจ่ายจริง
อืม
ทีนี้รายจ่ายจริงน้องนุ๊กนี่ก็ทราบอยู่เมื่อกี้ว่าเอกสารไม่ค่อยมีนะฮะถ้าเราหักรายจ่ายจริงก็
ใช่ค่ะ
จะหักได้น้อยนะครับ
ใช่ถึงมีก็ไม่ค่อยถูกใช่ไหมคะถึงมีก็ไม่ครบถ้วนตามที่กฎหมาย
นั่นน่ะสิ ใช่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 แล้วก็มันก็ไม่สมบูรณ์แต่กฎหมายในกฤษฎีกาฉบับ
อืม ค่ะ
11 เนี่ย
ค่ะ
เขามีการให้หักเหมาอยู่ 43 ประเภทนะฮะ
อ๋อ
พวกกิจการที่เป็น OTOP พวกนี้ส่วนใหญ่จะซื้อมาขายไปหรือผู้ผลิตพวกนี้ก็หักเหมาได้ประมาณสัก 80% นี่ก็เป็นทางที่
อืม
1 ที่จะช่วยเขา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับทางที่ 2 ถ้า ดูแล้วการ จัดตั้งหน่วยภาษี Tax Entity ที่น้องนุกนิกพูดว่าเป็นบุคคลดีหรือจะเป็นบริษัทดีประมาณนี้นะฮะ
อาใช่ค่ะถ้าเกิดว่าทำ OTOP เป็นแบบรายย่อยแบบเนี้ย
ครับ
เราควรจะเลือกเป็นแบบไหนดีจะเป็นคนธรรมดาบุคคลธรรมดาหรือว่าจะเป็นในแบบนิติบุคคลจดบริษัทไปเลยห้างหุ้นส่วนไปเลยแบบเนี้ยหนูควรจะเลือกแบบไหนดีคะ
จริงๆแล้วถ้ากลับไปตรงรากฐานของปัญหาเมื่อกี้ที่เราพูดว่าเอกสารเนี่ยนะมีไม่ค่อยครบถ้วนแล้วก็การทำบัญชีกับกฎหมายยากเนี่ยถ้าเราตั้งบริษัทเลยผมว่าคงจะเหนื่อยนะฮะใน
ค่ะ
stage แรกจึงแนะนำว่าเราควรจะเป็นบุคคลธรรมดาก่อน
อืม
นะฮะเป็นบุคคลธรรมดาแบบที่
ค่ะ
OTOP เขาทำแบบนี้ดีแล้วนะครับเพราะบุคคลธรรมดาเนี่ยข้อดี ก็มีเรื่องของการหักรายจ่ายเหมานะครับแล้วก็ข้อผ่อนปลนต่างๆในทางภาษีก็มีอยู่หลายประการแล้วก็การนับสต็อกก็ให้นับปีละหนแต่ถ้าคุณจดเป็นบริษัทเนี่ยคุณต้องลงสต็อกตามหลักบัญชีทุก3วัน
อืม ใช่เป็น real time เลยใช่ไหมคะต้องแบบเป็นไปได้ก็คือทุกวัน
ครับ
จะต้องมีเข้ามีออกทุกวันต้องให้ตรงด้วย
ครับ ครับเพราะนั้นหน่วยเนี่ยตัวบุคคลธรรมดาเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ได้ข้อเปรียบข้อดีตรงนี้ทีนี้แต่บุคคลธรรมดาเนี่ยข้อเสียก็มีเรื่องของอัตราก็คือปัจจุบันเนี่ยเป็น progressive rate คืออัตราก้าวหน้า
ค่ะ
นะก้าวหน้าก็คือ 10-37%
ใช
นะขึ้นอยู่กับ
่
ขนาดของกำไรของเรา
ค่ะ
นะฮะถ้ารายพวกนี้โตที่น้องนุ่งนี่พูดว่าถ้าเขาโตบุกไปต่างประเทศเนี่ย
อืม อืมใช่ค่ะ
สมมุติกำไรคุณเกิน4ล้านเนี่ยคุณตกอยู่ใน 37%
อืม
นะเพราะนั้น ถ้าพูดถึงรายพวก SME พวก OTOP พอโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยก็จุดตัดอยู่ที่กำไรที่เกิน4ล้านเมื่อไหร่เนี่ยคุณควรจะเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล
อ๋อเป็นจุดคำนวณง่ายๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่า
นะฮะ ใช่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 
เรามีกำไรถึง4ล้านต่อปีเราควรจะเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลได้แล้ว
ครับ ครับแต่จริงๆล่นลงมาพอในอดีตเนี่ยอัตราภาษี corporate tax อยู่ตรง30นะฮะทีนี้30เนี่ยบุคคลธรรมดากำไรล้านหนึ่งขึ้นไปก็โดน30แล้ว
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นถ้าเมื่อกี้4ล้านในปัจจุบันเนี่ยล่นลงมาเหลือตรง1ล้านนะ1ล้านก็น่าจะจดเป็นบริษัทได้ขึ้นไปจะดีกว่าเพราะว่าอัตราปัจจุบันรัฐบาลเนี่ยลด
อืม
corporate tax ลง
อืม
นะปี
ค่ะ
55จาก30เหลือ 23 แล้วก็ปี 56 เหลือ 20% นะครับ
โอ้โฮอันนี้ก็เป็นการช่วยกับทุกธุรกิจเลยช่วยเลยใช่ไหมคะถือว่าเป็นหนทางในอนาคตที่สดใส
ช่ วยใช่ถูก ครับแต่ถ้า
แล้วอาจารย์ค่ะอาจารย์มีคำแนะนำยังไงคะที่กับคนที่ยังตอนเนี้ยเป็น
แต่
OTOP หรือจะเป็นร้านรายย่อยแต่อยากจะเข้าสู่ในระบบภาษีแต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ ในแง่ของกฎหมายเขาก็ช่วยเราเยอะนะฮะช่วยเราอยู่มากแล้วในแง่ข้อผ่อนปลนอย่างที่บอกเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยหน้าที่การเสียภาษีเนี่ยหลักการเราต้องเสียนะหน้าที่พลเมืองเลยนะ1เกณฑ์ทหาร2การเสียภาษีอันนี้เป็นหน้าที่ทุกคน
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ หน้าที่ทุกคน
นะฮะอันนี้ต้องปลูกฝังจริยธรรมนะครับ
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้เราทำธุรกิจก็เสียน้อยเสียมากก็เสียให้รัฐบาลนะช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่วันนี้อย่างที่น้องนุ๊กนิกทราบเนี่ยว่าส่วนใหญ่รายเล็กๆพวกนี้
ใช่ อืม อืม
จะอยู่นอกระบบ
ใช
นะไม่ค่อยอ่ยู่ระบบการจัดเก็บนะมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ในระบบเนี่ยต้องแบก
ค่ะ
น้ำหนักเยอะ
อ๋อค่ะ
นะแล้วเวลารัฐเวลามาเก็บภาษีก็เก็บจากคนที่อยู่ระบบ
หนูว่าต้องแอบมีความกลัวลึกๆว่า
นะครับ ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเสียภาษีเยอะหรือเปล่าเพราะว่าปกติวัตถุดิบต้นทุนก็สูงมากอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดเสียภาษีอีกถ้าอย่างงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากอาจารย์ได้ไหมคะจะสามารถขอคำแนะนำจากหมอภาษีได้จากทางช่องทางไหนยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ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  จริงๆแล้วอันนี้ขอผมอาจจะช่วยไม่ได้ต้องขอรัฐบาลแล้วขอทางรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่าวันนี้เนี่ยนะน้องนุ๊กนิกดูโครงสร้างของเรานะตัว
โอ้โฮ ค่ะ
VAT นะ VAT เนี่ยของเราในอาเซียนของเรา10ประเทศเนี่ยของเราอยู่ระดับที่ค่อนข้างต่ำนะฮะส่วนใหญ่อยู่ตรง
อืม
10% ตัวนี้โอเค
ค่ะ
แต่พอมาดูภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยของเราสูงกว่าชาวบ้านนะ
สูงกว่า
เพราะนั้นถ้าเราพูดรายเล็กๆพวกนี้เนี่ยอัตราสูง
ค่ะ
นะสูงก็สูงกว่าชาวบ้านเวลาเปิด AEC แล้วเนี่ย competitiveness คือศักยภาพการแข่งขันมันจะลดลง เพราะฉะนั้นถ้าถามการช่วยรัฐบาลคงช่วยได้มากกว่าคือลด
อื มๆ อืม
อัตราภาษีลงมาเพราะขณะนี้เราไปดูแต่รายนิติบุคคลแล้วเรทที่ลดลงมา23
อืมใช่ค่ะ
20เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์จริงๆคือรายขนาดใหญ่ไม่ใช่รายขนาดเล็ก
อ๋อใช่แล้ว
นะฮะอานิสงส์นั้นไม่ได้แผ่มาถึงรายขนาดเล็กนะฮะทีนี้
ค่ะ
บุคคลธรรมดารัฐบาลยังไม่ได้ดูเลยนะครับเพราะนั้นต้องฝากรัฐบาลว่าต้อง
ค่ะ
มองเรื่องอัตราให้มัน competitiveness นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ช่วยในแง่ของการตลาด
ค่ะ
นะฮะกับตราสินค้าการตลาดหมายถึงว่าเวลาไปโรดโชว์เนี่ยรัฐต้องเป็นหัวหอกในการนำออกไป
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เหมือนส่งเสริมการส่งออกอย่างที่รัฐบาลเคยได้ทำไปแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ที่เกาหลี
ค่ะ
กับ สิงคโปร์นะฮะน้องนุ๊กรู้ไหมเวลาเขามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีคือเวลาเอกชนเนี่ยเราไปจัดนิทรรศการนอกประเทศเนี่ยเขาให้หักรายจ่าย
ค่ะ อืม
double คือ2เท่า
แล้วของเราได้ไหมคะตอนนี้
ของเราไม่มีฮะ
ยังไม่มียังไม่มีการหักเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าจะต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นหลักใหญ่ๆก็จะเป็นรัฐบาลเองแล้วก็รวมไปถึงตัว
ครับครับครับ ครับ ครับ
OTOP เองไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยนะคะที่ก็ต้องมีจรรยาบรรณใช่ไหมคะในการที่จะเข้ามาจ่ายภาษี
อ่าฮะ ใช่ ครับ
อันนี้อาจารย์ confirm ได้ใช่ไหมคะว่าในการทำภาษีอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ภาษีเนี่ยถามว่าไม่ใช่เรื่องยาก
<chuckles>
ก็ถูกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในแง่เวลาเป็นบริษัทแล้วเนี่ยโครงสร้างในรายละเอียดเราก็ยังยากอยู่ นี่ก็ต้องฝากรัฐบาลอีกท่านต้องปฏิรูปให้มัน
โอเค <chuckles> ค่ะ
simplify ให้มีความง่าย
<chuckles> โอเค
นะครับ
ได้ค่ะหนูคิดว่านะคะในครั้งนี้ก็อาจจะก็เป็นความรู้ให้กับ OTOP ทั้งหลายนะคะที่ตอนนี้ก็กำลังดำเนินธุรกิจอยากจะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนอยากจะก้าวไปสู่หลากหลายประเทศนะคะแล้วก็อย่าลืมในส่วนของภาษีไปด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็รัฐบาลก็มีนโยบายในการลดลงมาบ้างแล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะได้รับความรู้เพิ่มเติมก็สามารถปรึกษาได้ที่หมอภาษีหรือว่าที่โรงเรียนภาษีของอาจารย์ก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะเอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะท่านอาจารย์นะคะก็ได้พาเรามาถึง
ครับ
OTOP Midyear 2012 ในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเปิดเหมือนการท่องโลกเช่นเดียวกันนะคะท่องโลกทั้งภาษีด้วยท่องโลกทั้งผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะถือว่าเป็นความรู้เลยทีเดียวค่ะและสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรสินค้าแบบไหนและจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะในรายการท่องโลกภาษีนะคะกับอาจารย์ Amornsak Pongpasuth หรือว่าหมอภาษีนะคะและดิฉันพิมนาราโคสะวิรวัฒน์ค่ะอย่าลืมติดตามชมรายการนะคะทุกวันเสาร์ค่ะเวลาบ่าย 2 โมงสำหรับวันนี้ดิฉันและอาจารย์ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ